mambob let's go
ช่วงสุขง่ายๆ สไตล์แหม่มบ๊อบ สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอลักซ์ไมโครเวฟโรสโก
แตนแตนแตนคุณผู้ชม วันนี้เราจะทำหมูกรอบค่ะ เนื่องจากว่าป๋าเนี่ยชอบมากเรื่องหมูกรอบเนี่ย
อะไรนะ
นี่ป้าจ๋า
นี่พูดอะไรนะ
เตรียมหมูกรอบไว้ให้แล้ว
หมูกรอบเหรอแม่จะทำหมูกรอบเลยเหรอ
ไม่ได้ทำป๋านั่นแหละทำป๋านั่นแหละทำแต่เตรียมไว้ให้แบบดิบๆไง
แหม่มรู้ไหมถ้าทำหมูกรอบนะ เราต้องทอดในมันแบบเป็นกะละมังเลยเอ็นจะระเบิดเยิ้มในใส่พื้นบ้านรู้ป่ะ
เดี๋ยวไปอยู่ยุคไหนมาโบราณแล้วเดี๋ยวนี้มานี่มาดูนี่มาดูเตาไมโครเวฟอิเล็กโทรลักซ์โรสโกซีรีส์ขนาด30 ลิตรป๋า
มันเจ๋งที่มันมี Air Cook นะแม่คนนิยมมากเลยที่เมืองนอกอะ Air Cook มันแทนน้ำมันเลย
ถูกต้อง
มันใช้ลมมาพัด
ก็ด้วยระบบ Air Cook อย่างที่ป๋าบอกนี่แหละค่ะ จึงทำให้ไมโครเวฟเครื่องนี้สามารถทำหมูกรอบได้อุ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ รูปทรงก็สวยเรียบหรูสวยงาม จะตั้งโชว์ก็ได้ทำอาหารก็ดีค่ะสำหรับเมนูหมูกรอบนี้ไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชม ก่อนเอาเข้าไมโครเวฟก็ต้องเอาหมูสามชั้นไปต้มก่อนนะคะ และเมื่อสุกแล้วก็ต้องเอาออกจากหม้อแล้วก็ใช้ส้อมจิ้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 มลงไปค่ะ
เกลือ โรยเกลือนิดนึง โอ้ why my help cannot believe
โรยเกลือเสร็จแล้วก็ทาด้วยน้ำส้มสายชู หลังจากนั้นก็เอาไปผึ่งลมค่ะ ให้หนังหมูแห้งสักหน่อย เมื่อแห้งแล้วก็นำเข้าไมโครเวฟเครื่องนี้ได้เลย
เดี๋ยวเราค่อยเอาทั้งถาดเข้าไป อันดับแรกเราไปที่ Air Cook เหมือนที่แมมบอก F12
ถูกต้องแล้วค่ะป๋า การใช้ไมโครเวฟเครื่องนี้ง่ายมาก คุณผู้ชมเข้าไปที่โหมด Air Cook แล้วก็กด F12 ซึ่งเป็นโหมดทำหมูกรอบโดยเฉพาะค่ะ หมูน้ำหนักน้อยก็กดเลขน้อย หมูน้ำหนักมากก็กดเลขมากค่ะ เช่น ถ้าหมูกรอบหนักประมาณ 150 กรัมก็กดที่เลข1แต่ว่าหมูของเราที่ปาใส่เข้าไปตะกี้นี้น้ำหนักรวมประมาณ 450 กรัมค่ะ เกือบครึ่งโลนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นกดเลข 4 ค่ะ ก็จะใช้เวลาในการทำหมูกรอบประมาณ 29 นาที กดปุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำธุระอย่างอื่นได้เลยค่ะ คุณผู้ชม ไม่ต้องมายืนเฝ้านั่งเฝ้าเหมือนทอดในกระทะ
โอ้สีทองเลย
หมูกรอบสุกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันนะคะว่าหมูกรอบที่ทำจากไมโครเวฟจะเป็นอย่างไร โอ้ยเห็นแล้วอุ้ยหน้าตาน่าหม่ำใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งหม่ำค่ะ เรามาดูกันว่าใต้หมูกรอบที่น่าหม่ำนี้ น้ำมันที่ออกมาจากหมูกรอบเยอะขนาดไหนคะ
Ready?
จริง
สำหรับสาย healthy ทั้งหลายต่อไปนี้ไม่ต้องมีความกังวลเรื่องน้ำมันอีกต่อไปเลยจ้ะ
เมื่อกี้นี้ ไมโครเวฟของอิเล็กโทรรีดอันนี้ออกหมดเลย
ใช่ อันนี้เก็บไว้ให้หลังบ้านชอบไปทำไข่เจียวต่อหอม
เอาเหรอ เอายัง
ไม่น่าเชื่อเนาะคุณผู้ชม ว่าหมูกรอบที่เห็นนี้ทำจากไมโครเวฟค่ะ ไม่ต้องตั้งกระทะให้ยุ่งยากอีกต่อไปอุ้ยสวยงามน่าหม่ำส่วนรสชาตินั้นจะเป็นอย่างไร แหม่มบ๊อบจ๋าบอกหน่อยจ้า
นี่โอ้โห
ผมจิ้มน้ำจิ้มให้นิดหน่อย
คุณผู้ชมที่เห็นจากสายตานี่คือเราเห็นเลยนะว่ามันสุกทั่วถึงแต่ขอพิสูจน์ก่อนว่าที่ป๋าชมนักชมหนาว่ากรอบนอกนุ่มในเป็นดังพูดหรือเปล่า
เนี่ย
เดี๋ยวป๋าจะโดน
กรุบกรุบ มีเสียงกรุบกรุบด้วย
คุณผู้ชม ในส่วนที่จะกรอบมันก็กรอบ ข้างในก็นุ่ม
สุกทั่วถึง
เห็นไหมว่าไม่ได้ผ่านน้ำมันเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีน้ำมันเลย
ป๋าขออีกชิ้นหนึ่งนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดหรือจะอยู่บ้านคุณก็สามารถทำอาหารแสนอร่อยอร่อยระดับภัตตาคารได้เลย
อร่อยแอนไม่ต้องทอดด้วยนะมหัศจรรย์
วันนี้เราได้หนึ่งเมนูและส่วนครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามแหม่มบ๊อบเลยค่ะ
เมนูต้องอร่อยแน่ๆ
ใช่
ร่วม Let's Go โดย เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์ไมโครเวฟโรสโก
mambob let's go!